สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat&Secret ประจำคอลเลกชันที่ 31 เทปที่ 2 อยู่กับคุณตั๊กอธิชาและดิฉันออฟจิรายุค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ ก็พบกับเรา 2 คนนะคะ เป็นประจำสำหรับ Carat&Secret
ถูกต้องนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามนะคะ กับเทปที่1นะคะได้รับชมกันไปหรือเปล่านะคะ
ค่ะ โอ้สวยมาก
ใช่แล้วสีแดงร้อนแรง
นะคะ ถูกต้องค่ะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันสำหรับน่าสนใจน่าจับจองนะ
ใช่นะคะคอลเลคชันนี้นะคะเทปนี้
ใช่แล้ว ค่ะ
ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราเอาอัญมณีที่มีความหมายที่ดี
ไม่แพ้กัน
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นความหมายที่แสดงถึงความรักที่มั่นคง
ค่ะ ถูกต้อง
อะไรที่ดูมั่นคง อะไรที่ดูแบบดูเป็นกลางนี่ต้องสีนี้เลย
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่เรายังไม่ให้คุณผู้ชมไปรับชมนะคะ
ค่ะ
เราให้คุณผู้ชมไปรับชมของสมนาคุณกันก่อนค่ะ
ถูกต้องนะคะ ก่อนจะไปพบสินค้าหลักต้องไปรับชมชิ้นนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะให้ไปฟรีๆคุณออฟ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ มากับความสวยงามของแชมเปญเซียมอนนั่นเอง
ถูกต้องสีแชมเปญนะคะที่มีการวางเซียมอนได้อย่างสวยงามด้วยนะคะ
ค่ะ
สีแชมเปญนะคะเขาจะวางลักษณะมุมชนมุมนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นช่องระหว่างมุมนะคะ
ค่ะ
จะใช้เซียมอนลายล้อมวางไว้อยู่นะคะ ฝังประดับอยู่นั่นเองค่ะทำให้แหวนวงนี้นะคะเขาดูหน้ากว้างขึ้น
ใช
ดูน่ามอง
่
เพราะว่าด้วยสีแชมเปญด้วยสีขาวใส colorless ของเซียมอนแล้วนะคะ คือเซียมอนสีขาวไปอยู่กับอะไรก็จะเสริมให้อัญมณีชนิดนั้นดูสวยขึ้น รวมทั้งเขาเองด้วย
ถูกต้องนะคะ เขาสวยโดดเด่นในตัวของเขาเองอยู่แล้วด้วยประกายของเขาที่มีนะคะ แต่เมื่อเวลาที่เขาไปประดับอยู่กับอะไรนั้นส่งเสริมให้ชิ้นนั้นๆยิ่งดูสวยขึ้นไปอีกนะคะนี่ก็มากับความสวยงามของแชมเปญแซลมอนสีจะแบบว่าออกส้มๆเนาะสีเหมือนแบบแชมเปญความหมายก็ดี
ใช่แล้ว คือจะ ใช่เขาจะไม่ได้ส้มไปเลยนะเขาก็จะมี
ค่ะ ออกเหลืองทอง
ใช่นะคะ
เนาะ
เหลืองทองด้วยนะคะ ให้เห็นถึงนี่แหละคือลักษณะของสีสันต่างๆนะคะ แต่ละสีก็ไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่แล้วค่ะนะคะนี่ก็เป็นอย่างที่เราบอกว่าความหมายดีดียังไงนะคะแชมเปญนี่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะนะคะเวลาที่เราเห็นเขาเวลาจะเฉลิมฉลองอะไรต้องมีการแบบว่าเขย่าขวดแชมเปญ
เปิดนี่เลยบางทีก็ไม่รู้ว่าทานหรือเปล่าเนาะเห็นน้ำพุ่งออก
เปิดปุ้ง <laughs> ใช่ ถูกต้องนะ
<laughs> เสียดายเหมือนกัน
ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะไปนะคะนี่
ชัยชนะใช่ที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่สองฉลองไม่ได้นะ
อ่ะ
ที่สองไม่ให้เขย่าขวด
<laughs> ใช่ ที่สองฉลองกันเอง
ที่สองฉลองกันเองแต่ถ้าที่หนึ่งได้เขย่าขวดแน่นอนนะคะก็ถือว่าเป็นสีสันของ
ถูกต้องค่ะ
สีสันดีๆความหมายดีๆ
สวยใช่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์หนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถใส่ติดเรียวนิ้วมือได้นะคะ มาเป็นแบบ 3 เม็ดเรียงนะคะ ดูทันสมัยด้วยการเจียระไนที่มาเป็นแบบว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะนี่
ค่ะ ถูกต้องนะคะมาเดี๋ยวมารับชมมุมมองการสวมใส่กันดีกว่าค่ะนะคะเครื่องประดับนะคะก็ต้องสวมใส่ก็ถึงจะดูรู้
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะว่าเป็นยังไงนะคะสีนี้ชอบนะคะเพราะว่าเขาจะ คือทำให้ดิฉันดูมีออร่านะคะสีสวย
ถูกต้องนะ คือใส่ที่อะไรที่เป็นเครื่องประดับที่มาแบบว่าสีทองทอง
ค่ะ
จะทำให้ขับผิวเรานะคะ ดูแบบว่าดูเปล่งปลั่งดูผ่องขึ้นมาเลยทันที
เลือกชุบสีโกลเด้นลุคสิ
ใช่สวยนะนะคะ
นี่จินตนาการได้เลย
สำหรับชิ้นนี้นะคะ ประดับไปด้วยแชมเปญเซียมอนนะคะ รูปทรงในรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ น้ำหนักกะรัต 0.39 กะรัต 1 เม็ดนะคะ และก็แชมเปญเซียมอนนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยม 0.29 กะรัต 2 เม็ดนะคะ แล้วก็ยังมีเซียมอนทรงกลมนะคะ 0.06 กะรัต 10 เม็ดนะคะ น้ำหนักกะรัตรวม 1.57 กะรัตค่ะ และก็เซียมอนรวมกันทั้งหมด 13 เม็ดนะคะนี่
ถูกต้องค่ะชิ้นนี้ราคาปกตินะคะ 2,900 บาทวันนี้ท่านผู้ชมรับไปฟรีนะคะกับรายการ Carat and Secret นะคะคอลเลคชันที่31นะคะ31เท่านั้น Carat and Secret เท่านั้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ กะรัตแอนด์พลอยต้องการของสำนักคุณชิ้นนี้ได้ไหม
ไม่ได้นะคะไม่ได้ต้องซื้อแล้วแหละ
<laughs>
2,900 บาท
ถูกต้องค่ะนะคะ แต่นี่นะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมเลือกซื้อสินค้าหลักในคอลเลกชันนี้นะคะ คุณผู้ชมได้รับไปฟรีเลยนะคะ ความสวยงามของสีสันของแชมเปญเซียมอนนะคะ
ถูกต้องค่ะสวยไหม
นี่ สวยมากดิฉันชอบนะคะ
สวยเนาะ
ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยนะคะ แต่คุณผู้ชมอยากได้แล้วต้องทำยังไง
ทำยังไงดีล่ะไปเลือกสินค้าหลัก
ถูกต้องค่ะ มารับชมชิ้นแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
มาเต็มมาก
เอาอัญมณีสีน้ำเงินนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะวันนี้สีน้ำเงินนะคะของ Created Blue Sapphire นั่นเองนะคะเป็นสีน้ำเงินที่เรียกได้ว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้องชอบแน่ๆเลยนะคะคือเม็ดโตเม็ดใหญ่เม็ดยอดเม็ดใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมเขาเป็นแหวนเม็ดเดี่ยวที่คือโชว์เม็ดยอด ดูมีอำนาจดูมีพลังมาก
คือ ปล่อยให้เม็ดยอดโชว์ความโดดเด่นแบบเต็มที่ไปเลยนะคะ
เด่นมาก
สีสันก็อย่างที่บอกนะคะ Created Blue Sapphire
ใช่คือคุณอ๊อฟ
ค่ะ
ถ้าเลือกใส่เครื่องประดับดิฉันก็เลือกใส่ให้แล้ว เด่นเลย
ใช่
แล้วแบบปังเลยแบบนั้น
โดยที่บางทีที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปออกงานที่ เรียกได้ว่าใส่เครื่องประดับอะไรก็ได้โดดเด่นไปเลยจัดเต็มไปเลยนี่เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ปังไปเลยนะ
ใช
เม็ดให่ญ่ขนาดนี้นะคะแล้วก็ความสวยงามของ Created Blue Sapphire อย่างที่คุณตั๊กบอกนะคะ เป็นอัญมณีที่ใครๆก็ต้องมีไว้ในครอบครองนะ
ถูกต้องต้องมีแน่นอนนะคะนี่คือหนึ่งใน Big Three นะคะก็คือไพลินทับทิมมรกตนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
Created Blue Sapphire นะคะจะหาเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ตามธรรมชาติตอนนี้คุณออฟเรียกได้ว่าคือแทบพลิกแผ่นดินงมเข็มในมหาสมุทรแบบนั้นเลย
คือถ้ามีก็คงราคาแบบที่เราเข้าไม่ถึงแน่นอนบอกได้เลยว่า
ค่ะ
สูงมาก
ใช่นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะด้วยวิวัฒนาการนะคะ
ค่ะ
เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะในการคือ create นะคะทับทิมขึ้นมาไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ Jewelry Channel
ถูกต้อง
นะคะเพราะว่าเรามีทั้งทีมงานคุณภาพนักอัญมณีศาสตร์ทีมงานวิจัยนะคะช่วยกันในการระดมพลนะคะเกี่ยวกับเรื่องคือ create อัญมณีที่หายากแล้วก็สังเกตให้ดีๆนะคะอัญมณีที่เรา
ถูกต้อง
create ขึ้นมา จะหาแทบไม่ได้ตามธรรมชาติแล้วตอนนี้ไม่ใช่แบบเอะอะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ ก็
create ขึ้นมา
create ขึ้นมาเราจะ create เฉพาะอัญมณีที่
หายาก
หายากราคาสูงที่ปัจจุบันนี้
แทบหาไม่ได้
ใช่นะคะก็
นะคะคือจะได้รู้ว่าจะมีไพลินนะคะน้ำงามๆแบบนี้ตามธรรมชาติแบบนี้ก็มี
ใช่
นะคะแต่ว่าหาตามธรรมชาติไม่ได้แล้ว
คือปัจจุบันนี้ที่เราเห็นไม่ใช่ความสวยงามแบบนี้ไงเขาจะมี inclusion ภายในเยอะนะคะซึ่งจริงๆเราไม่เคยเห็นหรอกว่า
ใช่นะคะ
น้ำงามๆแท้จริงแล้วเป็นยังไงนะคะเพราะว่าราคาเขาสูงมากแน่นอนนะคะ
ถูกต้อง
จะอยู่ในแบบว่าตามแหล่งพิพิธภัณฑ์ต่างๆหรือเครื่องประดับที่เขามาไว้โชว์ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องคุณออฟนะคะนี่เลยก็ถือว่าต้องขอบคุณเทคโนโลยีนะคะที่ให้คนรุ่นหลังได้เห็นทับทิมสวยๆนะคะกับชิ้นนี้อ่ะเดี๋ยวไปรับชมมุมมองการสวมใส่กันที่ฉันชอบวงนี้นะคะเพราะว่าคือเขาดู
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สวยแล้วก็ดูเด่นมากๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ชอบเม็ดยอดใหญ่ๆเวลาที่สวมใส่เครื่องประดับก็อยากให้ ใช่เลยนะคะอยากให้
นี่อ่ะมาละเต็มมากนะคุณตั๊ก นะคะมากับรูปทรงเจไนแบบรูปทรงไข่นะคะสำหรับ Created Blue Sapphire นะคะน้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 5.81 กะรัตนะคะโอ้โห 5.81 กะรัตมาเต็มมากนะคะ
ใช
แล้วก็ยังมีเซียมอนนะคะรูปทรงเจไนแบบบาเกตนะคะนี่อยู่ด้านข้างอีก
่
4 เม็ดนะคะ
ค่ะ
0.14 กะรัตนะคะน้ำหนักกะรัตรวม 6.37 กะรัตนะคะมีอัญมณีทั้งหมด 5 เม็ดค่ะ
นี่เลยนะคะ
มาแบบว่า
5 เม็ดดูได้ง่ายๆเลยเม็ดเยอะเม็ดเดียวดิฉันว่าใช้ได้แล้วนะคะก็ยังไม่ได้ลดที่จะเพิ่มความสวยงามลงไปด้วยการฝังแบบทีบาเกตเป็นบาเกตทรงบาเกตคัทนะคะอยู่บริเวณด้านข้าง2เม็ดด้วยกันนะคะ4เม็ดรวม5เม็ดนะคะกับชิ้นแรกด้วยนี่เลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นนี้นะคะสวยงามนะคะไพลินเนื้อแก้วแบบนี้นะคะความสวยงามความผ่องใสวันนี้ท่านผู้ชมจะจับจองเป็นเจ้าของกันได้ในราคาที่สุดแสนจะพิเศษ
ถูกต้องแล้วค่ะเบามากๆเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส 42219 นะคะ
ค่ะ
ราคาปกติ 5,200 บาทค่ะแต่สำหรับ Carat&Secret Collection นี้นะคุณผู้ชมรับไปเพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ
3,900 บาทท่านผู้ชมนะคะเม็ดยอด
ใช่แล้ว
5.81 กะรัต
ถูกต้อง
ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมยังจะได้รับนะคะแหวนของสมนาคุณนี่ไปสวมใส่ด้วยเป็นคู่
ใช่แล้วค่ะมากันเป็นคู่นะคะชื่นชอบชิ้นนี้นะคะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะตอนนี้เป็นโอกาสดีๆเลยค่ะแคปหน้าจอนะคะและก็ส่งเข้ามาช่องทางไลน์ก็ได้ตอนนี้เลย
ใช่ตอนนี้ได้เลยนะคะคู่นี้ 3,900 บาทค่ะ
ค่ะ
ชอบสั่งจองเข้ามาได้ 021054093 นะคะชิ้นนี้
ค่ะ
โดนใจมากๆใช่
เต็มมากนะคะสำหรับเม็ดยอดนะคะชิ้นแรกนะคะมากับความสวยงามที่มาชูเม็ดยอดได้โดดเด่นไปแล้วนะคะชิ้นต่อไปจะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลย
อันนี้ก็ชอบ
ไหนๆคือไหนอะคุณออฟจะชอบแบบ เท
ดูแบบว่าทันสมัยดูเท่ๆมาแบบว่าการเจียระไนมารูปทรงสี่เหลี่ยมนี่ดิฉันจะชอบแล้ว
่ๆ ใช่ใช่นะคะถ้าแนวแบบ แปลกไม่ค่อยเคยเห็นแปลกตานะแปลกตาแต่สวยนะคะคุณออฟนี่จองไว้เลยนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะดิฉันชอบมากเลยและสำหรับวงนี้นะดิฉันมองว่าคุณสุภาพบุรุษก็สวมใส่ได้นะ
ใส่ได้ไหนๆก็เป็นสีน้ำเงินที่สุภาพบุรุษหลายๆท่านอยากครอบครองแล้วนะคะเราจัดแหวนคุณสุภาพบุรุษมาให้ด้วยใส่ได้เพราะว่าเขาจะมากับรูปทรงเลขาคณิตนะคะสุภาพบุรุษจะใส่ทรงกลมสี่เหลี่ย่มสามเหลี่ยมอะไรแบบนั้นนะคะแต่ถ้าแบบเส้นสายฟูๆหน่อย
ค่ะ ถูกต้อง ใช ใช่ คือแล้ว มาเป็นพุ่ม
สุภาพสตรีเลย
<laughs> คุณสุภาพบุรุษจะใส่เป็นพุ่มก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะอ่ะก็ดีไซน์แบบนี้นะคะคุณสุภาพบุรุษสามารถสวมใส่ได้นะคะมากับดีไซน์เท่ๆนะคะดูทันสมัยนะคะยังมีแบบว่าเซียมอนที่
ไม่ได้ไม่ได้
วางให้เป็นแถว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  กี่แถว อ่ะ5แถวข้างละ 5 แถว
1 2 3 4 5นะคะข้างละ5แถวแถวละ4เม็ด
แต่ก็ยังมีการชูเม็ดยอดนะทำให้เม็ดยอด
ต้องชูนะคะ
ชูให้ดูโดดเด่นขึ้นมา
เขาต้องเด่นที่สุดในเมื่อเขาทำหน้าที่เป็นเม็ดยอดแล้ว
ถูกต้องนะคะ
นะคะจะมาเท่าๆกันไม่ได้นะคะแล้วก็เวลาที่ยกระดับชั้นขึ้นนะคะจะเห็นถึง
ไม่ได้
คือจะเห็นถึงมุมจะเห็นถึงมิติต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมนะคะที่ชอบแหวนวงนี้วันนี้ต้องถูกใจประทับใจแน่นอนนะคะเม็ดยอดชูขึ้นไล่ระดับชั้นนะคะของเซียมอนลงมานะคะตัวเรือนสีทองนะคะเหมาะที่จะสวมใส่วันนี้มากับตัวเรือนที่เป็นสีโกลเด้นลุค
ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนสีตัวเรือนได้นะคะหากคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นสีแบบ Platinum Look นะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะทำสีให้คุณผู้ชมฟรีเลยนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะคะเห็นไหม ช้อปปิ้งกับเรา Jewelry Channel นะคะสีตัวเรือนก็เปลี่ยนได้เลือกตามที่ชอบนะคะทำไซส์นะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ฟรีหรือตลอดจนกระบวนการจัดส่งก็จัดส่งฟรีอีกต่างหากนะคะไม่ทราบไซส์แหวนไม่ต้องกังวลค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมมีการสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยไม่ทราบไซส์แหว่น
ใช นะคะอันนั้นไม่ใช่เรื่องยากเราส่งไซส์ให้ฟรีไปวัดได้ตลอดไปนะคะไม่ต้องส่งกลับมาคืน
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่แล้วคือจริงๆแล้วคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเมื่อก่อนเราก็เป็นนะคุณตั๊กที่เราไม่ทราบว่าตัวเองใส่แหวนไซส์อะไรนะ
อย่าว่าแต่เมื่อก่อนเลยบางทีทุกวันนี้ก็ลืมนะคะต้องแอบวัดใหม่บ่อยๆ
<laughs> ตอนนี้ ใช่แล้ว คือเพราะว่าเราไปเลือกซื้อถ้าเราไปเลือกซื้อที่สถานที่นั้นเราก็จะลองที่แหวนเลยใช่ไหมแต่นี่เลยไม่ต้องกังวลค่ะคุณผู้ชมวิธีนี้ง่ายๆนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะประดับไปด้วย
ใช่ ค่ะ
Created Blue Sapphire นะคะรูปทรงในแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะน้ำหนักกะรัต 1.96 กะรัตนะคะ1เม็ดแล้วก็เซียมอนนะคะทรงกลม 0.015 กะรัต 40 เม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวม 2.56 กะรัตค่ะและก็อัญมณีรวมกันทั้งหมด 41 เม็ดค่ะ
ถูกต้อง
สวยมากนะคุณตั๊ก
สวยๆวงนี้จะดูเรียบหรูนะคะดูดีก็ไม่ออกแนวเรียบอย่างเดียวเรียบด้วยรูปทรงแต่ว่าเขาหรูหราด้วยสีน้ำเงินนะคะของ
ค่ะ
Carat Blue Sapphire นะคะเจรไนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมด้วยคือ ยิ่งดูธรรมะทแมง
ถูกต้องนะคะนี่เลยนะคะอย่างที่คุณตั๊กสวมใส่อยู่เมื่อสักครู่นี้คือเหมาะนะคุณสุภาพสตรีก็ใส่ได้
ดิฉันใส่ได้ไหม
ใส่ได้นะคะอย่างที่เครื่องประดับนะไม่จำกัดแล้วนะคะถ้าเป็นแบบว่าใส่ได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าเดี๋ยวนี้คุณสุภาพสตรี เครื่องประดับใส่ที่เป็นดีไซน์ของคุณสุภาพบุรุษเยอะนะ
ใช่คือแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอย่างคุณออฟก็จะชอบอีกแบบนึงดิฉันก็จะชอบอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นนะคะสุภาพสตรีถือว่าได้เปรียบเพราะใส่ของคุณสุภาพบุรุษก็ได้
ค่ะ ใช่ ก็ได้
ใส่ของเราเองสุภาพสตรีก็ได้
ใช่แล้วนะคะ
นะคะแต่คุณสุภาพบุรุษเนาะ
ก็
ก็เสียเปรียบนิดนึง
จำกัดนิดนึง
ก็ให้เขาเถอะ
<laughs> แต่ก็มีนะคุณสุภาพบุรุษที่ request เข้ามาวันนี้อยากรับชมเป็นแหวนคุณสุภาพบุรุษนะคะเดี๋ยวหลายๆคอลเลกชันเราจะพยายามใส่แหวนที่คุณสุภาพบุรุษสามารถสวมใส่ได้มาให้คุณผู้ชม
ค่ะ ใช่นะคะจะได้นะจะได้ใส่ด้วยกัน
ได้ช้อปปิ้งด้วยกันนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส 3254 นะคะ ราคาปกติ 6,900 บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะ 4,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้อง
นี่
4,500 บาทนะคะท่านผู้ชม ได้ของสมนาคุณไปเป็นแหวนสีแชมเปญนะคะ สวยๆ วงนี้ไปใส่ด้วยนะคะ ราคาเท่านี้เลยไม่ได้บวกเพิ่ม ทำสีทำไซส์ฟรีนะคะ ว่าวันนี้มากับตัวเรือนที่เป็นเงินแท้ 92.5% 021054093 นะคะ
ค่ะ
สั่งจองเครื่องประดับนะคะ ชิ้นนี้เข้ามาได้เลย เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้รับความคุ้มค่ากับคอลเลกชันที่ 31 นะคะ กับคู่นี้
ค่ะ
ไปสวมใส่ไปครอบครองนะคะ เป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหม 2 ชิ้นผ่านไปแล้วก็มาแตกต่าง ดีไซน์แตกต่างกันเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปรับชมชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ดีไซน์นี้ถูกใจคุณตั๊กแน่นอน
ค่ะ นี่กำลังจะบอกว่าชิ้นต่อไปดิฉันก็ชอบ
ใช่ไหม
คุณอ๊อฟบอกก่อน
<laughs> ดิฉันเดาใจคุณตั๊กถูกเลย ถ้ามาชิ้นนี้แล้วคุณตั๊กต้องชอบแน่นอน
ชอบใหญ่ๆ ชอบใส่แล้ว
<laughs>
ดิฉันจะดูเป็นคุณหญิงคุณนายดูแบบรวย
ดู สังเกตได้จากการใส่ต่างหูของคุณตั๊กนะคะ ไม่มีเล็กๆเลย
ไม่จะไม่ใส่เล็กๆ แต่ว่าจะไม่ใส่เยอะชิ้นนะ
<laughs> ใช
อาจจะใส่น้อยชิ้นหน่อย
่ ถ้ามาใหญ่แล้วเราก็จะใส่น้อยชิ้น แต่ดิฉันบางทีดิฉันใส่เล็กๆ
ค่ะ
ดิฉันใส่เยอะ ดิฉันใส่ครบ
ใช่ใช่คุณเราจะใส่ ทุกที่ที่ใส่แหวนได้ ที่ใส่เครื่องประดับได้
ใช่ ดิฉันจะชอบใส่แบบว่าครบชิ้นอยากใส่แบบเยอะๆ
ใช่ นะคะ แตกต่างกัน เพราะว่าเรานิสัยไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ผู้หญิงก็ชอบเครื่องประดับไม่เหมือนกันชอบแบบไหนเลือกใส่แบบนั้น
ใช่แล้ว
เอาที่ท่านผู้ชมมั่นใจ
ใช่แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เลือกให้ตรงกับตัวเรา เลือกให้ตรงกับความชื่นชอบของเรา เพราะว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้เลือกช้อปปิ้งแล้วนำไปใช้
ค่ะ
นำไปสวมใส่ บางทีคุณตั๊กเราซื้อของมา แล้วเราเก็บไม่ได้ใส่
ค่ะ
นึกอีกทีนึงเสียดายเหมือนกัน แต่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเลือกซื้อไปแล้วได้ใช้เราก็จะรู้สึกว่า เราก็จะรู้สึกดีด้วย คุณผู้ชมได้สวมใส่หรือว่าคุณผู้ชมได้รับสินค้าไปนี่เลย สวมใส่แล้วถ่ายรูปกลับมา
ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้เราดูด้วยนะคะ
ใช
จะได้เห็นถึงคือเวลาที่ท่านผู้ชมมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ
่
มาดูแหวนวงนี้กันบ้างดีกว่า เห็นไหม
นี่มาเป็นพุ่มแบบ
มาใหญ่
มาใหญ่มาเต็มขนาดนี้
มาพุ่ม มาบานสะพรั่ง
<laughs> สวยมากนะคะ สีสันของสีของ Created Blue Sapphire นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นสีที่
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะคุณตั๊กความรัก
ความรักที่มั่นคง
ค่ะ
นะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ เพราะว่าสีน้ำเงินนะคะของไพลินคุณอ๊อฟเคยได้ยินไหมนะคะ คือมีประเทศหนึ่งที่ใช้เป็นแหวนมั่น นะคะ น่าจะคุ้นๆนะคะหลายๆท่านใช่
คุ้นเลยค่ะ
ก็คือประเทศอังกฤษนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่มั่นคงนะคะ และก็สวยงามด้วยนะคะ ดูสิ ขนาดเป็นสีที่ดูแบบว่าดูขรึมๆ
ใช่ สีสันเขาจะดูออกแนวขรึมๆ ออกแนวแบบ คือไม่ได้ฉุดสุขุมสุขุมไม่ได้แบบฉูดฉาดนะคะ
สุขุม
แต่ว่าคือทรงเสน่ห์
เรา ก็มาเลือกไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไหนๆคือประยุกต์ให้เข้ากับความสวยงามคือสวยหมดเลยทุกดีไซน์เลยนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสีที่ดูขรึมๆแต่มาอยู่กับดีไซน์ที่ดูอ่อนหวานเขาก็ทำให้ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาอีก
ใช่ นะคะ ดูหวานซ่อนเปรี้ยวดูเป็นคนที่แบบ น่าค้นหาดูมีอะไรแล้วคุณออมดูนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่จะเฉพาะคือสีน้ำเงิน เวลาที่เขาขยับ เวลาที่เราพลิกเหลี่ยมไปมานะคะ สีน้ำเงินที่ออกแนวสีน้ำเงินสว่างเขาจะแบบ พุ่งออกมา
ใช่เลยนี่คือนึกได้เลยว่านี่คือสีสันของ
ก็ดูมีเสน่ห์
ไพลินที่ น้ำงามๆสวยๆแบบสวยแบบ 100% แบบนี้นะคะจะหาจากธรรมชาติยากมากๆแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรามีการ create ให้คุณผู้ชมได้รับความสวยงามแบบ 100% เต็มแบบนี้นะคะแต่อยู่ในราคาที่คุณผู้ชมจับต้องได้สวยนะ
ดูสิดูสิเขาไม่ได้ทึบนะ
ไม่ทึบ
เขาไม่ได้ทึบนะคะ เขาจะส่ง คือสีน้ำเงินสว่างออกมาเวลาที่เราขยับไปมาแบบนี้เห็นไหม
นี่ สวยมากนะคะเห็นในการเจียระไนเยอะๆแบบนี้ประดับไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะก็ประดับไปด้วย Created Blue Sapphire นะคะรูปทรงเจียระไนแบบรูปทรงไข่นะคะน้ำหนักกะรัต 5.05 กะรัต 1 เม็ดนะคะ
เม็ดยอดใช่ไหม
เม็ดยอด 5 กะรัตเลย
พอไหมล่ะ5 กะรัตยังไม่พอ
ยังไม่พอนะคะก็ยังมี Created Blue Sapphire ทรงกลมนะคะ 0.11 กะรัต 10 เม็ดนะคะแล้วก็ยังมีรูปทรงหยดน้ำ 0.25 กะรัต 4 เม็ดแล้วก็ยังมีรูปทรงเมล็ดข้าว 0.25 กะรัต 2 เม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวม 7.65 กะรัตโอ้โหมาเต็มขนาดนี้นะคะถูกใจคุณผู้ชมไหมคะชิ้นนี้ถูกใจคุณตั๊กแน่นอน
ถูกใจถูกใจถ้ามาเต็มหน้านิ้วที่ฉันชอบนะคะ
<laughs>
แล้วก็ปกติไม่ค่อยชอบสีน้ำเงินนะ แต่ว่าวันนี้นะคะด้วยดีไซน์ด้วยความสวยงามคือ ชอบลักษณะการสวมใส่เน้นเม็ดยอด วันนี้เม็ดยอดถูกใจนะคะดีไซน์ที่แบบมีเม็ดประดับด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ดูสวยแล้วก็ดูเด่น
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเทใจให้แหวนวงนี้เหมือนกัน
จริงๆพอมองไปมองมาก็สวยจริงๆนะคุณตั๊กคือด้วยความที่
หวานหวานเนาะ
สีสันเขาดูสุขุมแต่พอมาอยู่กับดีไซน์ที่ดูหวานก็ทำให้ดูเป็นหวานซ่อนเปรี้ยว
ใช่ เปลี่ยนอีกหนึ่งมุมมองไปเลย
ถูกต้องนะคะอย่างที่บอกนะคะเครื่องประดับเราสามารถปรับเปลี่ยนแบบว่าหลายๆดีไซน์ใช่นะคะนี่ดูสิเต็มหน้านิ้วขนาดนี้ออกงานไหน
ประยุกต์ใส่ได้เนาะ
ได้เลยแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วถูกอกถูกใจแน่นอน
ค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส 34301 นะคะราคาปกติ 6,900 บาทค่ะแต่วันนี้นะคะ 4,500 บาทเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมชื่นชอบแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ 021054093 ค่ะโปรโมชั่นดีๆของคอลเลกชันที่ 31 นี้นะคะ
ถูกต้องนะคะ ให้แหวนของสมนาคุณไปสวมใส่เล่นๆด้วยนี่ใส่ติดนิ้วได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
ชิ้นนี้ก็คือคู่นี้นะคะ คู่นี้
ค่ะ
4,500 บาทค่ะ นี่คือรหัสสินค้าที่ผู้ชมสามารถแคปหน้าจอส่งสั่งจองผ่านทางไลน์นะคะ เบอร์ 02-105-4093 ก็ได้นะคะชิ้นนี้นะคะรวมถึงทุกๆชิ้นสามารถแบ่งชำระได้ด้วย
ค่ะ
0% นานถึง 3 เดือน ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะว่า มีจะทำยังไง
ธนาคารอะไรบ้างนะคะบางทีก็มีกรุงศรีกรุงไทยกสิกรไทยแล้วยังมีบัตรในเครืออีก
ในเครือใช่แล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับคอลเลคชันที่ 31 นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ สวยงามมากๆนะคะกับ
ค่ะ
Created Blue Sapphire นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็3ชิ้นเต็มอิ่มกับ Created Blue Sapphire นะคะอยากให้ผู้ชมได้เห็นภาพรวมๆว่ารูปทรงรูปแบบการดีไซน์ของเขาแต่ละแบบนั้นแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่จะได้เลือกว่า
คือสวยไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ไม่เหมือนกันเลยนะคะวันนี้มาแบบอ่ะ วงแรกเรียบหรู
ค่ะ ใช่ไม่เรียบนะ
<laughs>
<laughs> ดิฉันยกมือเลยไม่เรียบนะที่เป็นเม็ดเดี่ยว
ดูอลังการเหมือนกันนะ
เม็ด ใช่ดูอลังการมากๆอยู่ข้างหลังนะตอนนี้อยู่ข้างหลังนะคะ
<laughs> อยู่ข้างหลัง นะคะมาดีไซน์ที่คุณตักชอบก็ชื่นชอบนะจริงๆแล้ว เป็นดีไซน์ที่ดิฉันว่าคือได้ตลอดเลย
อันนี้วงสุดท้ายที่เรานำเสนอเมื่อสักครู่ 4,500 บาท
ใช่แล้ว
นี่วงที่ดิฉันชอบอยู่นี่มาเลยมาเลยดิฉันอยากนำเสนอ
อารมณ์แบบว่าแหวนมั่นก็ได้เลยนะ
ได้นะคะใหญ่แบบนี้ดิฉันก็เอานะคะไม่ต้องเป็นเพชรนะคะสมัยนี้นะคะคืออัญมณีที่เราชอบคู่รักเราชอบนะคะอันนั้นแหละ
โอ้ยแทนอย่างอื่นได้ ค่ะ ถูกต้องนะคะแหวนเก่าแก่ของ บรรพบุรุษก็เอามาใช้ได้
ได้
นี่นะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะเริ่มต้นกันที่ชิ้นสุดท้ายก่อนเลยก็ได้นะคะชิ้นนี้นะคะรหัส
นะคะ
34301 นะคะน้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 7.65 กะรัตนี่มาแบบน้ำหนักกะรัตเยอะๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วงใหญ่มากวงใหญ่ที่สุดเลยนะคะ 4,500 บาทมาถึงวงนี้นะคะวงแรกนะ
วงแรก
วงแรกนะคะวงนี้ 3,900 บาทรหัส 42219 นะคะ 42219 น้ำหนักกะรัต 6.37 กะรัตนะคะ
ค่ะ
วงสุดท้าย
วงสุดท้ายดีไซน์ที่ดิฉันตรงใจมากๆเลยนะคะ สำหรับวงนี้นะคะรหัส 43254 นะคะน้ำหนักกะรัต 2.56 กะรัตค่ะ 4,500 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องนะคะ
นี่มากับดีไซน์ที่ดูทะมัดทะแมงทันสมัยนะคะ3ดีไซน์ให้คุณผู้ชมได้เลือกกับ Created Blue Sapphire นะคะความสวยงามของไพลินสังเคราะห์ที่มากับความสวยงามที่ 100% เต็มเลย
เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
สวยเนาะ
ถ้าแบบนี้แล้วแบบ เลือกยากแน่นอนตอนนี้ท่านผู้ชม
ใช่หมดเลย
นั่ง นะเห็นหน้าตอนนี้นึกออกเลยคิดอยู่แน่เลยว่าเอ๊ะจะเอาวงไหนดีสวยหมดเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็มากับโปรโมชั่นที่ดีๆมากๆเลยนะคะ 3,900 บาท 4,500 บาทนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกนะคะเริ่มต้นกันที่วงนี้อีก1 รอบนะคะ 3,900 บาทนะคะน้ำหนักกะรัตก็ไม่น้อยเลยนะคะ
นี่ 3,900 บาทนะคะ
6.37 กะรัตนะคะชื่นชอบชิ้นนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย
ถูกต้องนะคะถ้าสุภาพบุรุษชอบนะคะออกแนวเท่ๆก็ต้องวงนี้นะคะออกแนวเท่ๆเรียบหรูดูดีนะคะวงนี้เลยนิ้วกลาง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะรหัส 43254 นะคะ น้ำหนักกะรัต 2.56 กะรัต 4,500 บาทค่ะ
ค่ะ
นี่ก็
4,500 บาทก็สวยนะ
เรียบหรูดูดีอีกเช่นเดียวกัน
ใช่มีเซมอนอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงนะคะ
อีกชิ้นหนึ่งนะคะ
อีกหนึ่งวง 4,500 บาท
4,500 บาทนะคะ รหัส 34301 นะคะ ชื่นชอบนะคะ ได้รับของสมนาคุณไปด้วยค่ะคุณผู้ชมชิ้นไหน
ใช่แล้วนะคะก็คือชิ้นนี้นะคะให้ไปด้วยนะคะ ฟรีราคาปกติ
ค่ะ
2,900 บาทนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะได้นำเสนอครบถ้วนนะคะ ทั้ง 3 ชิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าที่ท่านผู้ชมเลย
ใช่แล้ว
ตัดสินใจ
ค่ะ เลือกให้ตรงใจนะคะ และก็โทรเข้ามานะคะ ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่รอรับสายอยู่
ถูกต้องค่ะนะคะ ทุกวงนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ 021054093 นะคะ วันนี้คุณออฟจิรายุ และดิฉันตักอธิชาหมดเวลาแล้วขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักเครื่องประดับ ถ้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นแรงๆกับ Jewelry Channel กด Subscribe ตรงนี้สิครับ